ข้างบนเห็นไหมคะที่ยอดเขานะคะ ตรงนั้นนะคะ ต้นไม้บังไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วนะคะ ไปไหว้พระนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจะปีใหม่แล้วนะคะ ก็มาไหว้พระกันก่อนนะจ๊ะทุกคน เห็นลิบๆไหมคะลิบๆ เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องลงจากรถนะคะ แล้วก็นั่งรถสองแถวนี่นะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะทุกคนค่ะนะคะไอวี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปชมวัดหลวงพี่แจ๊สนะคะ ถ่ายหนังนะคะ เรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G อะไรประมาณนี้นะคะ ชื่อจริงๆแล้วก็ชื่อวัดปู่ผาแดงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ไปดูด้วยนะคะว่าสวยไหมคะนะคะ ไปค่ะไปกับไอวี่นะคะ ทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาจวนจะเที่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าไอวี่ขึ้นมาสายนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบ กินอะไรรองท้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่า เราจะต้องนั่งรถสองแถว แล้วสองแถวเนี่ยก็จะไปจอด อยู่ที่ลานจอดด้านบน หลังจากนั้น เราก็จะต้องเดินขึ้นเขาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นกองทัพมันต้องเดิน ด้วยท้องนะคะทุกคน ไอวี่ก็เลยมากิน ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะ ที่ลานจอดรถแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ ไอวี่ก็สั่งไปแล้วนะคะ หมูน้ำตกเส้นเล็กหมูน้ำตกจ้าทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เส้นเล็กหมูน้ำตกค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านที่เรานั่งทานอาหารนะคะ จะมีอาหารตามสั่งนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นน้ำตาล น้ำส้ม พริก อันนี้ลายถั่ว ว้าย ความไปเลยจ้าความไปเลย จะปรุงซะก่อนนะคะ ก่อนทานนะคะ เราต้องชิมก่อน ชิมสิชิม รสชาติหอมอร่อยใส่พริกก่อนนะ ถั่วมันต้องใส่เนาะ น้ำตาลสักหน่อย อร่อยเลยฮะ อิ่มแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็จานละ ไม่ใช่จานสิเนาะก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ40 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรนะคะจำหน่ายบัตรนะคะที่นี่นะคะ ก็ ราคาขึ้นลง 90 บาทนะคะ
สองขา
ไปเลยค่ะขึ้นสู่
อุ้ยดูท่านั่งแล้วดิ
ไหนจะเกาะนี่ ล่วง ดูแบบอะไรนะ
แต่ที่เขาที่ญี่ปุ่น
ข้างหลังไม่ ดูน่ากลัวกว่า
น่ากลัวเหรอ
ที่เราไปบ้านพี่โมยังยากกว่านี้เลยอันนั้นมันเป็น
นี่มัน
ขับไป
เย็นเนาะ เย็นแล้วเร็ว ปากสั่นไง
มี โอ้ย โอ๊ย ตายตาย เฮ้ย โอ้
พ่อบอกแล้วให้นั่งหน้ากับแม่
โอ้ยนี่สวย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 
แต่ที่เจไปวัดพระเจ้าหลายก็สวยทางดีด้วย ขึ้นไม่สูงมาก แต่ไปองค์พระขาวอ่ะ เขาไม่ให้เอารถส่วนตัว นะขึ้นลำบาก เจ้าอาวาส
เหนื่อยนะความสูงแล้วก็พอกับยานโต
เจ้าอาวาสนี่ให้เด็กวัดเอารถวัดมา
ถึงแล้วค่ะทุกคนจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
พา
รู้สึกจะประมาณ7-8 พันเอง
นี่ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันแรก
ต้องจอดตรง
ก็ต้องจอดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เขาจับเอารถโดยสาร
อืม
เขาเลยไม่ให้เอารถส่วนตัวแต่เขาคงมีวอคุยกันนะว่า
เราก็ต้องจอดตรงนี้ก่อน
มีรถขึ้นนะอย่าเพิ่งลง
เดอะแก๊งเราก็เดินลงไปเลยนะคะ รถสองแถวนะคะ ก็มาจอดข้างหลังเรานี่นะคะ แต่เราต้องเดินไปก่อนนะคะ เดินไปอีกนะคะ เพื่อนๆเดินไปข้างหน้านี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปค่ะ นี่นะคะ อยู่ข้างบนก็มองลงไปวิวก็ สูงนะคะเนี่ย สูงลิบๆ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราก็จะทดสอบไม้ กันสั่น Moza ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งนะคะว่ามันจะสั่นไหมนะ
แต่ข้าวมันจานใหญ่นะ
เห็นหลวงพ่อไหมคะ หลวงพี่แจ๊ดนะคะกำลังเดินมาแล้วค่ะ หลวงพี่แจ๊ด
แล้วแต่นะบางคนมันก็ขายได้นะ
เดินย้อนสอนซะหน่อย แป๊บเดียวเองนะคะ หอบจะกินแล้วค่ะ ขอถอดหน้ากากก่อนนะคะ หายใจไม่ออกค่ะทุกคน ไปค่ะเดินต่อ เดินต่อนะคะ ขอถอดหน้ากากออกก่อนนะคะ เพราะว่า เดินนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ยังมาใส่หน้ากากอีกนะคะ หายใจก็ไม่ออกเลย ต้องเดินต้องขอถอดหน้ากากสักครู่นะคะเพื่อนๆโอ้ย เหนื่อยนะคะทุกคน เพื่อนดิฉันก็ค่ะก็เดินขึ้นไปกันแล้วนะคะ ดิฉันมัวแต่ถ่าย ให้เพื่อนๆดูกันอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายต่อข้างบนนะคะ ขอเบรกสักครู่นะคะทุกคนไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจเกินแค่ สวัสดีค่ะทุกคน ไอวี่กำลังเดินขึ้นเขานะคะ ไปที่ วัดหลวงพี่แจ๊สนะคะ ตอนนี้อยู่ลำปางค่ะทุกคน เดินขึ้นเขามาฮะเหนื่อยมากเลย เราต้องเดินไปอีกนะคะ เขาบอกว่า เจดีย์ลอยฟ้า ยอดพระบาท เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้
ยังอีกยาวไกล
แน่นะคะ แล้วคุณป้าก็บอกว่ายังอีกยาวไกลนะคะเพื่อนๆ
นานมาก
นานมากเลยนะคะ
สูงมาก
เหนื่อยไหมคะ
ตอนขึ้นน่ะเหนื่อยตอนลงสบาย
หายใจแทบไม่ทันเลย
หายใจแทบไม่ทันเลยนะคะ
ค่ะ คุณพี่เขา70 กว่า
ขึ้นไปหายเหนื่อยเลยพอถึงยอดปุ๊บหายเหนื่อยเลย
70 กว่า จริงเหรอคะ
จริง
ประมาณ
ตอนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแทบขาดใจตอนขึ้นไปปุ๊บหายเหนื่อยปิดทิ้งเลย
โอ้โห
ขึ้นเลย
โอเค
คุ้มค่า
ขอบคุณค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ขึ้นต่อไปนะคะ เพื่อนๆมาดูเส้นทางก่อน เส้นทางก็เส้นทางขึ้นชมเจดีย์ลอยฟ้า ยอดพระบาท เราต้องขึ้นไปอีก 450 เมตรค่ะผู้ชม เพื่อนๆ เขาบอกว่า เทวดาอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวไอวี่นะคะ จะไปพบเทวดานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปพบเทวดากันนะคะ อีกประมาณ 500 เมตร เราจะพบเทวดานะคะ ไปค่ะ ลุยกันเลย ลุยต่อนะคะทุกคน หายเหนื่อยเลยไหมคะ
จ้าหายเหนื่อย
ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ฮะ
ไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงก็ยังไม่หายเหนื่อยสิคะ
ค่ะกลับเลยค่ะ
ต้องไปให้ถึงนะคะทุกคน จะได้หายเหนื่อยค่ะ เดี๋ยววี่จะต้องไปให้ถึงค่ะ เดี๋ยวก็รู้ ต้องไปค่ะ เพราะว่าต้องไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูค่ะ คนที่มาไม่ได้นะคะ ก็จะได้เห็นนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ต้องอาสานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เขาบอกว่าตอนขึ้นหนักนะคะ ตอนลงก็จะสบาย เดี๋ยวเราต้องตอนขึ้นสบายตอนลงหนัก เอาไหม สมมุติว่ามีเงิน200 ล้านอยู่บนนั้น เราก็คิดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ขึ้นไปแบบว่า ไม่เหนื่อยนะคะ เราต้องคิดแบบนี้ค่ะ คิดบวกไว้นะคะ เราจะได้ขึ้นแบบไม่เหนื่อยนะคะทุกคน แต่ก็เริ่มหอบแล้วนะคะ เดินดีๆนะคะ เรามาได้ครึ่งทางเลยนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ พักก่อนนะคะ พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน ยังละอ่อนนะคะ พักก่อนจ้า ยังละอ่อนก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ อีกไกลนะคะ อีกไกล เดี๋ยวนะคะ นู่นเลยนะคะทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะคะ เขาบอกว่าอีกหน่อยเดียวนะคะ เดี๋ยวไอวี่ก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยว แต่อากาศดีนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เหนื่อยค่ะ เหนื่อยจนหอบมา หอบแหกๆเลยค่ะทุกคนเขาก็บอกว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะทุกคน แต่มันก็ยังไกลนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เพื่อท่านผู้ชมนะคะ ไอวี่ก็จะพยายามนะคะ โอ้ยอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะ คลิปนี้อยากจะปังๆนะคะ เอาไปเลยนะคะ หลายแสนวิวเลยนะคะ ล้านวิวได้นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่า ข้างบนจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปค่ะไปต่อเลยค่ะทีนี้ จะถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เขาบอกว่าอะไรนี่บอกว่าอะไร ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จ ท่านคือผู้ชนะและบารมีสูง สาธุสาธุนะคะทุกคน ใครมาไม่ไหวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไอวี่ก็มาให้แล้วนะคะ พี่ป้านะ RFC ของไอวี่ทั้งหลายนะคะ มาไม่ได้ก็ไม่ต้องมาไอวี่ก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคน พี่ป้านาอานะคะ ทุกคนมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่บ้านไปนะคะ ดูคลิปไอวี่นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยจ้ะ วี่สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตีนี้กันนะคะ
มาทางเดิมกลับทางเดิมไม่ไปทางใหม่เลย
ไปต่อนะเชทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว มาค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะ ไปตรงไหนกันดีนะคะวิวสวยๆนะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห ถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องแบบว่า นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาไหว้พระก่อนนะคะ ต้องมาไหว้พระก่อน หมอกหมอกหมอก อันนี้อยู่ที่ไหน สาราอารักษ์ เราไปดูสิ เขาบอกให้ถอดรองเท้า เข้าไปไหว้พระข้างใน วิวสวยๆนะคะอาอีอาแม่นะคะ ไป เหนื่อยนะคะนี่ น่าจะขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ถึง ไปอีกอันนี้ใช่ไหม ข้างบนนู้นสงสัยไอวี่จะไม่ขึ้นนะคะ ไอวี่ไม่มองลงไปข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเคาะระฆังตีระฆังกัน ตีฆ้องซะหน่อย โอ้ยวิวสวยมากทุกคน นี่ค่ะ พอขึ้นมาสูงสุดนะคะ เราจะได้มานมัสการนะคะ พ่อศิวะนะคะทุกคน ที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ พระศิวะค่ะ พระศิวะเทพนะคะ
หัวต้องขึ้นง่ายกว่าแม่
โอ้ติดคนนะเออ
ขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ เดวี่พาไปดูนะคะ ร้านกาแฟนะคะ ไอวี่ก็ง่วงแล้วนะคะ อยากจะสั่งกาแฟด้วย เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟกินสักหน่อยนะคะ เอาอเมริกาโน่เย็น โอ้ร้อนเย็นนะคะวันนี้อเมริกาโน่เย็น 40 บาทอเมริกาโน่เย็นจ้ะ เราก็กลับกันแล้วนะคะทุกคนแล้วก็รอรถ 2 แถวนะคะเดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างนะคะ รถมาแล้วนะคะ